ว้าวสอยดาวดวงดาว นี่
โอ้อะไรเนี่ยอันนี้นู่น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 
ลุ้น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 
ว้าว
YimYam TV
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแลกของขวัญกับพี่ๆนะคะนี่เลย
นี่พี่ๆทีมงานของ yimyam TV นะครับ ที่ตัดคลิปทำการ์ตูนให้น้องๆได้ดูนะครับ
ใช่ค่ะ มีของขวัญเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ของแม่ปุ๋ยนะคะ
นี่
นี่ของพ่อบอมค่ะ และตรงนี้นะคะของหนูแย้มค่ะ และของหนูยิ้มคือนันนี้นะคะ และวันนี้เราจะจับฉลากเหมือนว่าเป็นสอยดาวอ่ะ นี่สอยดาวต้นคริสต์มาสตรงนี้เลยนะคะ
นี่ ว้าวสอยดาวดวงดาว นี่ ว้าว
พร้อมหรือยังหนูยิ้มหนูแย้ม เรามาเริ่มจับของขวัญกันก่อนนะคะ โดยการให้หนูยิ้มหนูแย้มมาจับสุ่มเลือกดาวนะคะ ที่อันมีตรงนี้นะ นี่เขาเรียกเป็นลวดกำมะหยี่สีแดงนะคะ
ต้องเป็นสีแดงอย่างเดียวนะเพราะจะมีรายชื่อว่าเป็นของใคร
ใช่ หนูยิ้มหนูแย้มเลือกเลยค่ะหนูแย้มสีเหลือง
อ่ะหนูยิ้มก็สีเหลืองเหมือนกัน
สีเหลืองกันมานั่งตรงนี้แล้ว
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
ว้าวหนูแย้มได้ของพี่ขวัญเย้
ได้ละ
โอ้หนูยิ้มได้ของพี่แก้
ว้า
มเย้
นี่พี่ขวัญกับพี่แก้มนะ เป็นคนตัด yimyam tv เลย
พี่ขวัญมอบให้หนูแย้มก่อน
อ่ะ ขอบคุณค่ากันลูก
ขอบคุณค่ะหรือยัง
ของยิ้ม
และหนูยิ้มล่ะคะหนูยิ้มล่ะ
ยิ้ม
ว้าว ยิ้ม
ขอบคุณค่าลูก
จับเลย จะแกะเลยไหมหรือว่าจับให้หมดก่อน
อ่ะแกะก่อนเลยแกะก่อนเลยลุ้นเลยอยากรู้
ให้ยิ้มแกะก่อน
ได้อะไรนะ
โว้มีอีกค่ะมีอีกชั้นหนึ่ง
เฮ้ย โอ้มันจะซับซ้อนหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห มีอีกชั้นหนึ่งแล้วเนี่ย
เปิด
อะไรอ่ะ
กล่องข้าวเป็นกล่องข้าวเหล็ก
โอ้โห หูเป็นกล่องข้าว
เป็นกล่องข้าวนี่ไง
ห่อเลย
เหมือนญี่ปุ่นเลยอะที่ใส่น้ำปลา
ใช่
เฮ้ยมีที่ใส่น้ำปลาด้วยเราปิกนิกไงเวลาไปปิกนิก
ด้วย อันนี้คือ
อะไรอ่ะ
นี่ไงอันนี้เอามายึดติดอันนี้อะไรสักอย่างเนี่ยเลยอะ
อันนี้คือใส่เป็นข้าวนี่เป็นกับค่ะแม่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เป็นออกประมาณญี่ปุ่น
นี่ใส่น้ำปลาเหรอ
เหมือนญี่ปุ่นเลยนี่ไงมีตะเกียบด้วยนะอุ้ยตะเกียบหนักมาก
ตะเกียบมีตะเกียบพอ ที่ใส่น้ำปลาเฮ้ ของหนูยิ้ม
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนของหนูยิ้ม
ของขวัญนนี้นะครับก็คือไม่เกิน300 บาทนี่เราตั้งไว้ตั้งราคาไว้
ใช่ค่ะ
ของหนูยิ้มกล่องใหญ่สีน้ำเงิน
นี่ตรงนี้ค่ะตรงนี้ ว้าวโอ้อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ เฮ้ย
อุ้ยมีสองชิ้น
เฮ้ย ว้าว
ที่นั่งมันเป็นที่รองนั่งกับหมอนรองคอถูกไหมเนี่ยถูกไหมคะถูก
โอ้โห เย้ อ่ะต่อไปใครจะจับก่อน
อ่ะ ต่อไปใครดี แม่ปุ๋ยไหม
อ่ะให้แม่ปุ๋ยจับก่อน
เนาะ
ถ้าแม่วิจับได้ของตัวเองล่ะ
โอ๊ยก็เปลี่ยนใหม่สิเอานี้ละกัน
อ่ะสีเหลือง
มา ลุ้นลุ้น
อ่ะลุ้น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 ของแม่ปุ๋ย
ได้ของใครนะ ได้ของพี่เพ นะ
นี่พี่แพนนะครับเป็นคนตัดคลิปปุ๋ย DIY ช่องปุ๋ย DIY
ขอบคุณค่ะ
นะครั
เป๊ะเลยอ่ะแม่อุ๋ยกับพี่เบน
เอ้
เป๊ะเลย
ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมีอันนี้ด้วย
แดง
นี่โอเค
นี่ กระดาษของขวัญน่ารักมากเลยอ่ะโอ้
กล่องจากเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัล
อะไรเนี่ ยอะไรเนี่ย โอ้มีอีกมีอีกมีอีกเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เสื้อแน่นอนกระเป๋าเหรอ
ใช่ไหม
อะไรเอ่ย
กระเป๋า
กระเป๋าผ้า
ไม่ใช่
โหเหมาะกับแม่ปุ๋ยมากเลย แม่ปุ๋ยซื้อไปตลาดไปตลาดไปซื้อของ
เป็นกระเป๋า โอ้โหเหมาะมากเลยเดี๋ยวให้พี่ๆจับก่อนเดี๋ยวพ่อบอมคนสุดท้ายเลย
โอเคอ่ะใครต่อด
ใครก่อน
ี
พี่แก้ม
เอาพี่แล้วก็พี่ขวัญ
ได้แดงได้แดง
ได้ของใครนะ
ของอ้อน
ได้ของพี่อ้อน
อยู่ไหนยิ้มแย้มถอยนี่พี่อ้อนพี่อ้อนเป็นคนทำการ์ตูนนะครับ
ให้พี่อ้อนมอบให้
นี
เย้
่ ต่อเลยพี่อ้อนต่อเลย
อ่ะพี่อ้อนต่อเลย
ได้แดง
เลือดก็ไม่หยีแดงอะค่ะ
มีดาวให้เลือกเยอะแยะมีหลายสีมากเลย
พี่อ้อนดิบแล้ว ได้เลย
ของพี่บอม
ของพ่อบอมเว้
โอ้
คืออะไรข้างใน
นี่มันลุ้นกันลุ้นกันอ่ะต่อไปใครดี
แล้ว พ่อจับต่อเลยป่ะ
พ่อจับต่อ อ่ะพ่อบอมจับต่อเลย
เลือกไม่ถูกเลยเอาไหนดีนะ เอาไหนดีนะเอานี้ดีกว่าให้พี่อ้อนช่วยแกะหน่อย
ของ
เย้
ส้มเด้
อ่ะพี่ส้มให้พ่อบอมเลย
โอเค ขอบคุณครับเย้
นี่อ่ะมา
แล้วก็ที่ส้มจับต่อ
เอาไหนเอาไหน
สีแดงสีแดงได้แดง หนูแย้
หนูแย้มหนูแย้มมอบให้พี่ส้ม
ม เย
เย้
้
ตอนนี้เหลือใคร
แล้วแพนกับขวัญ
ของแม่ปุ๋ย
ได้ของแม่ปุ๋ย
อันนี้นะคะ
แม่ปุ๋ย
มอบให้พี่ขวัญค่ะ
พี่แพนได้ของหนูยิ้มหนูยิ้มมาให้
หนูยิ้มมอบให้พี่แพร
เย้ เดี๋ยวให้พี่ๆมาแกะข้างล่าง
มาในพลังนี้อ่ะ
ตอนนี้นะ
อันนี้ของใครของพี่ส้มเหรอคะ
อันนี้พ่อบอมอันนี้ของพ่อบอมได้ของใคร
แม่ปุ๋ยแกะให้พ่อบอมโอ้โหหวานมากโอ้อะไรเนี่ยอันนี้ลูก
ลุ้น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 
โอ้ยน่ารัก
โอ้
มีแค่มีช็อกโกแลตด้วย
อันนี้ได้ตุ๊กตาของหนูยิ้มเป็นตุ๊กตา
โหนี่เหมาะกับพ่อบอมมากเล
โอ้โห
ย
สุดยอดเลย
เป็นใส่ที่ใส่ปากกามีโคมไฟด้วย
โอ้โห กำลังอยากได้เลยได้อะไร
โอ้โห
ได้กระเป๋ากับร่ม
กระเป๋ากับร่มกระเป๋ากับร่มค่ะ
อันนี้พี่อ้อนได้นี่เลยนี่
ว้า ว ของพี่ส้มอ่ะพี่ขอ
ของพี่ส้มได้ของใคร
งหนูแย้มแกะให้เลย
ของหนูแย้ม ไปเลือกเองเลยมาจากเซเว่น
ผ้าห่ม
ว้าว
ว้า
ว้าว
วนี่น่ารักมากเป็นน้องแมว
เป็นรูปแมวด้วย
น้องแมวน่ารักจริงๆเลย
พี่ส้มชอบแมว มีอันนี้ด้วยนะมีพวงกุญแจค่ะ
มีพวงกุญแจด้วย
แล้วก็อันนี้
ยูนิคอร์นแล้วมีช็อกโกแล
อันนี้ของพี่อ้อนพี่แก้มได้
ต โอ้
นี่มีการ์ดด้วยสวยๆ
สีมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งมากเลยอ่ะ
ได้กระเป๋า
โอ้ยกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
3ใบ นี่ได้กระเป๋า3ใบเลยเดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามีรางวัลพิเศษให้กับ
และ ใช่
น้องๆ
พี่ๆด้วยนะคะ
พี่ๆพนักงานนะครับ
ลุ้นทองลุ้นเป็นแหวนทองนะคะ
โดยการสอยดาวลุ้นทองนะ นี่เดี๋ยวอันดับแรกนะเดี๋ยวเราจะให้อีกคนนึงนะครับก็คือแม่บ้านนะครับ
ปานี้มาปานี้
โดยการให้
ให้จับนะคะตรงนี้
จับฉลาก
จับฉลากอ่ะขึ้นมาปุ๊บ
ว่าจะได้ดาวสีอะไร
ได้ดาวสีอะไรก็ไปหยิบดาวตรงนั้นนะคะ
ก็ไปหยิบดาว ที่เป็นด้ายเขียวๆนี้แล้วก็มาเปิดดูว่าลุ้นทองว่าได้ทองหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับอันดับแรกให้
ปานี้พร้อมแล้วนะคะให้ปานี้จับก่อน
อายุงานเยอะสุดครับผมนี่
จับปานี้จับ ปานี้ได้ดาวสี
เหลื
เหลืองค่ะปานี้ไปให้หนูแย้มตามไป
อง นี่มาเร็ว ให้พี่ๆหยิบเลยคนละหนึ่ง
เก็บดาวป้านีไว้นะอย่าเพิ่งแกะ
หยิบเลยหยิบแล้วก็ไปหยิบดาวได้เลยเด็กๆหยิบ
สีอะไรพี่ขวัญ
พี่ขวัญได้สีฟ้าค่ะ
อึ๊บ
พี่แฟนได้สีชมพู
แล้วหยิบ
หยิบเลยหยิบแล้วก็ไปหยิบดาวเลยพ่อบอมหยิบดาวเลย
ที่มันเป็นที่เป็นด้ายเขียวอ่ะ
ตอนนี้ดาวทุกคนได้แล้วนะคะ2 3 เปิดเลยเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้
1 2 3แกะเลย
นี่ตรงนี้1 2 3เปิด เปิด
อะไรเนี่ย
พี่แฟนได้
ว้าว พี่แพนได้อะไร
พี่แพนก็ได้แหวน
โอ้ได้แพนหลุดอีกต่างหากของแก
หลุดด้วยแหวนเจ้าหญิงพี่อ้อนได้แหวนเจ้าหญิง
โอ้
พี่แก้มได้แหวนมรกตสีแดง
เอ้ย
พี่ขวัญได้แหวนทองส้มได้ไหม แหวนเจ้าหญิง
นี
อันนี้คือเป็นของแถม
่ ใช่ค่ะ
สนุกสนุกนะ
นี่จับของรางวัลพิเศษเสร็จแล้วเราจะมากินช็อกโกแลตกันนะคะ
ช็อกโกแลตเป็นยังไงไม่รู้เมียไม่เคยแกะ
ว้า
ว้า
ว
วน่าอร่อย
ยังไงป้านีก็ไม่รู้อยู่แล้วเพราะว่าป้านีต้องจับ
โอ้ เอาหยิบเลยอยาก
นี
ฉลากว่าจะ
กินอะไร
อยากกินรส่ไหนคะ
มันรสชาติแตกต่างกันยังไงเนาะนี่ไงนี่ไงมันมีบอกไงคะนี่ไงนี่ไง
หยิบได้เลย กินให้เต็มที่เลย
อันนี้คือรส
มา
จ้ะ
อะไร
โอเค
นี่
อันนี้อะไรคะสี
อันนี้มิ้ว
นี่นะคะพอแกะแม่ปุ๋ยจะแกะก่อนเนาะ
แดงเหรอ สีนี้หรือเปล่าคะ
ช็อกโกแลตปึ๊บ
ว้าวเป็นช็อกโกแลตเลย
ขอชิมหน่อยนะเป็นอย่างนี้นะคะ อร่อยอร่อยปอนนี่ชิมปอนนี่หยิบเลย
อืม
รอให้กินดาร์กดีกว่า
มีไหนอยากชิมไหน
อืม
ขอชิมของแม่หวีหน่อย
ได้ค่ะได้ค่ะพี่แก้มได้
อร่อยไหม
ของแม่หวีก็มิ้วเหมือนกันหรือเปล่า สีแดง
สีแดง
อร่อย
สีแดงอะไรคะ
นี่
อร่อยไหมคะ
ต่างกันจริงอันนี้แบบแข็งๆอันนี้แบบเละๆอ่ะ
ก็สนุกสนานเนาะเป็นการจับฉลากง่ายๆ เล่นกันช่วง
ใช่ค่ะ
อร่อย
คริสต์มาสนะครับ
นี่เหรอดาร์กเหรอ
โอเคค่ะ
มิ้วอร่อย
อร่อยอร่อย
งั้นเดี๋ยวพวกเรานะคะ yimyam tv ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ไม่อันนั้นเฮเซลนัท
Merry Christmas ค่ะ
Merry Christmas บ๊ายบาย